ขว้างบูมเมอแรงไปด้วยขณะที่กำลัง snakeboard สวัสดีครับน้องๆพี่ปุ๊บูมเมอแรงนะครับวันนี้ก็จะ challenge ตัวเองโดยการเล่น snakeboard นะครับ ระหว่างที่อยู่บน snakeboard ไถไปพี่ปุ๊จะขว้างบูมเมอแรงนะครับและรับบน snakeboard นะครับโดยที่ขาจะไม่แตะพื้นเลยนะครับ อุปสรรควันนี้ไม่มีลมนะครับกระแสลมโอเคแต่จะมีเรื่องก้อนดิน ก้อนกรวดนะครับประปรายอยู่บนพื้นพี่ปูมายังไม่ได้กวาดมาฉุกเฉินนะครับจะมาลองรีบทำคอนเทนต์เดี๋ยวมืดโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับขอโอกาส3ครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่1ครับ ตั้งกันหน้ากล้องเลยนะครับ ไป ครั้งที่2ครับ ครั้งที่3ครับ โชว์หนึ่งรอบ โอเคครับภารกิจ3ครั้งนะครับ กับการ ขว้างบูมเมอแรงบน snakeboard นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆใช้ฝึกสมาธิฝึกประสาทสัมผัสการแยกโซนของเท้าและของมือนะครับสมองสั่งการนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ฝึกความสามารถฝึกทักษะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกิจกรรมดีๆกับพี่ปุ๊บูมเมอแรงนะครับขอบคุณครับ